สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาชมแม่น้ำบางปะกงฝั่งอำเภอบ้านโพกันนะคะ Hello everyone. Today let's see Bangpakong River in บ้านโพ มานั่งทานอาหารกันที่ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง เป็นร้านอาหารเก่าแก่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อาหารอร่อยบรรยากาศร่มเย็น เชิญเพื่อนๆมาทานกันนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงอันนี้ จะเชื่อม พื้นที่ของอำเภอนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ แต่ว่าเป็นการอ้อมเมือง อ้อมตัวอำเภอตัวจังหวัดนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปกรุงเทพ ผ่านบางปะกง ผ่านบางน้ำเปรี้ยว เป็นการย่นระยะทาง ข้ามไปอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นตำบลเทพราช ยังเป็นเขตของอำเภอบ้านโพอยู่ แล้วก็จะไปต่อกับอำเภอเมือง แล้วก็ต่อไปอีกอำเภอหนึ่งจนกระทั่งเข้าเขตกรุงเทพนะคะ ก็จะใช้เส้นทางนี้เพื่อเป็นการอ้อมไม่เข้าไปในตัวอำเภอเมืองที่แออัดนะคะ เป็นทางเลี่ยงของรถบรรทุก เขาก็จะใช้เส้นทางนี้นะคะ ริมฝั่งแม่น้ำเขียวๆคือต้นจากนะคะ ที่เอามามุงหลังคา จะเย็นมากๆเลยที่มุงหลังคาด้วยใบจาก ผลของจากก็เอามารับประทานได้อร่อยมากนะคะ เป็น พืชที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำที่มี น้ำกร่อย ก็จะมีต้นจากขึ้น ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม Thank you very much for watching my channel.